ว้าว
นี่คือเบื้องหลังการทำคลิปเต้นไฟเรืองแสงนะครับทุกคน เราซื้อไฟแท่งไฟมาเป็นแบบนี้เลย ปาลินก็ช่วยนะครับทุกคน ช่วยถือ และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ปาลินหักแท่งเรืองแสงครับทุกคน เพิ่งเจอแท่งเรืองแสงครั้งแรก ทำหัวเสร็จแล้วครอบหัวปาลินหน่อย นี่ครับ วางเป็นตัวแบบนี้ แล้วก็นี่ครับใส่หัวพ่อแล้วครับทุกคน มีหูด้วยนะ พ่อทำเอง ปาลินก็ช่วยนิดนึงนะ นี่ถึงเวลาที่จะต้องเต้นแล้วทุกคน มาครับ นี่ระหว่างที่เต้นไปนะครับทุกคน มันก็จะมีแท่งเรืองแสงที่หลุดไปนะครับ ดูหัวปาลินหูหลุดไปแล้วสองหูครับทุกคน พอหูไปแล้วเราก็เต้นต่อไปเรื่อยๆครับทุกคน แขนพ่อก็ติดครับ นี่ครับออกไปแล้ว นี่ครับทุกคน เวลาเราทำแท่งเรืองไฟนะครับ เราก็ติดแบบท่อนต่อท่อนนะครับ อย่าเอาท่อนมาติดกันนะครับทุกคน เวลาเต้นมันจะโยกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ นี่ครับ อันนี้ก็แก้ไปเต้นไปสนุกมากเลยครับ ฟังจากเสียงหัวเราะแล้วทุกคน นี่ครับเป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกสนานกันได้เลยนะครับทุกคน ปาลินกับพ่อก็เต้นอย่างสนุกสนานนะครับ เต้นไปต่อไปครับทุกคน เมื่อแก้เสร็จแล้วครับ แขนพ่อก็จะสั้นลงนิดนึงครับทุกคน นี่ครับ เป็นคลิปที่สนุกมากเลยนะครับทุกคน ลองไปทำกันดูนะครับทุกคน กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ